สบายดีมีสุขครับพี่น้องป้องปาย ผู้เป็นตาฮักเป็นตาแพง ผู้เป็นตาหยอก ผู้เป็นตาเว้า <laughs> ทั้งผู้บ่าวทั้งผู้สาว สาวส่ำเล็กสาวส่ำน้อย ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทั้งด้าน YouTube คนเมืองลำดวน ก่อนอื่นขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกซับนะครับ ที่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ และกะซอยกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกซับครับพี่น้องครับ กว่าสิได้มาแต่ละซับนี่ โอ้ยนะครับ ผู้ข้าก็ลุ้นจนเมื่อยครับ แต่ละมื้อก็ได้ มื้อนี้สิได้จักซับเนาะ มื้อนี้สิได้จักคนเนาะ กดติดตามเนาะนะครับ ลุ้นซะเด้ ลุ้นให้กว่าลุ้นรางวัลที่ 1 ก็ยังว่าพี่น้องนะครับ เอา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เข้ามาติดตามเบิ่งติดตามชมทางช่อง YouTube คนเมืองลำดวนแล้วนะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ กดหมากกระดิ่งให้แน่ครับพี่น้องครับ ข้างล่างนี่แหละนะครับ กดหมากกระดิ่ง และก็คอยซอยกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดถูกใจนำนะครับ ยกโป้นะ ยกโป้นะ ยกโป้หลายๆครับ และก็ซอยกดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ